ต่อกันด้วยโทรศัพท์จากทางบ้านครับ
ค่ะ วันนี้เรามีสายของคุณนิดนะคะ คุณนิดคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคืออยากจะถามว่าผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายอายุน้อยกว่าผู้หญิงนี่มันมีปัญหาไหม
ค่ะคุณ
อายุสักเท่าไหร่ครับลองบอกตัวเลขมาหน่อยได้ไหมครับ
ผู้ชายอายุ35 ปีผู้หญิงอายุ52ค่ะ
แล้วมีความสัมพันธ์กันฉันสามีภรรยาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค
แต่มีมานานแล้วค่ะมีตั้งแต่พศ36
ค่ะ แล้วอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ตอนนี้อยู่
ค่ะอยู่ค่ะแต่อยู่แบบชนิดแบบเพื่อนญาติอะค่ะ
อ๋อ ก็คือ
ไม่เปิดเผยให้กับคน
ไม่เปิดเผย
ค่ะไม่เปิดเผยค่ะ
ค่ะ
คำถามคือยังไงครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาจะจืดจาง
หรือยังไงคะหรือว่ามันเกิดอะไรทำให้ตั้งคำถามนี้คะ
รักเราอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
หลังจากอยู่
ทำไม
คือ
ด้วยกันมา 14 ปีอะค่ะ
แบบเวลาเขาร่วมเพศนะคะเขาจะบอกว่าอยากให้มันตึงกว่านี้หน่อยเขาพูดอย่างนี้
อื ม
แล้วก็งงอะค่ะ
แล้วตัวคุณนิดเองรู้สึกไงคะ พอเวลาเขาบอกว่าเนี่ยเราไม่ฟิตไม่ตึงอะค่ะ
ก็เฉยๆค่ะคือว่าถ้าเขาจะไปมีใหม่เราก็ว่าจะทำใจได้เพราะอายุเราเยอะแล้ว
ลองแนะนำคุณนิด
ค่ะค่ะเนี่ยอยากจะถามข้อนี้อะค่ะ
ครับ
คือเพิ่นว่าอายุอาจจะต่างกันนะคะ
ค่ะ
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 แล้วเรื่องของผู้หญิงเนี่ยเรื่องของฮอร์โมนเพศนะคะที่ทำให้
ครับ
ค่ะ
ร่างกายเราเต่งตึงเนี่ยบางทีมันก็จะหมดเร็วกว่าผู้ชายด้วยนะคะเรื่องของความ
อืม
ค่ะ
ต้องการทางเพศเนี่ยผู้ชายเขายังคงมีได้ไปอีกระยะหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยก็คือมันสามารถช่วยได้หลายอย่างนะคะคือคุณนิดเองเนี่ยนอกจากออกกำลังกายให้ร่างกายดีแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่จะต้องฝึกนะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็นการฝึกขมิบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
เคยฝึกไหมคะคุณนิด
เคยฝึกไหมคะ
เขาบอกอะค่ะ
ค่ะ
เขา
อ๋อฝ่ายชาย
อ๋อ
บอก
บอกแนะนำ
ฝ่ายชายดูชูรักชูรส
ค่ะเขาบอก
<laughs> ค่ะ
ถ้าจะประคับประคองในเรื่องของเซ็กให้ดีนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะแต่อีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำคุณนิดด้วยนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆชีวิตคู่มันคงไม่ได้อยู่เรื่องของเซ็กเพียงเรื่องเดียว
อืม อือฮึ
นะคะถ้าเกิดว่าสภาพที่เราอยู่ด้วยกันเรามีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะมีความรักความห่วงใยด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ช่วยประกอบเรื่องของชีวิตครอบครัวให้ดู
ค่ะ
อืม
สดใสขึ้น
นั้นก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะดูฝ่ายชายก็ยังต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์นี้อยู่ ที่คุณนิดจะเหมือนกับเราทำอะไรบางอย่าง
ค่ะ
เพื่อเป็นความสุขของเขาที่ได้เห็นความสดชื่นของคุณนิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
นะคะ